รัวๆเลย
ตั้งกล้องอยู่ไกลปันกิโล ไม่ต้องเจ้า เราไม่เนี่ย เห็นไหม เห็นเราไม่เนี่ยตั้งใกล้
ได้ครับได้ครับ สวยมากเลย
ลุงพันมาดิ
ลุงลุงพันในบ้านนอกไปแล้วอยู่โน่นแล้ว
ลุงถือขากล้องมาด้วย
ถือขากล้องมาด้วยโอ้โหดูเขาถ่ายคลิปไกลไกล
โอเคแล้ว ครับ ขออนุญาตครับ
รัวๆเลย
เอากล้องนี้ด้วย
ใหญ่สี่ปีแล้วที่เก็บเขาไว้
อยู่ไกลเหมือนกลัวเลยเนี่ย
วันนี้ที่มาก็คือ ได้โอกาสแล้ว ที่ ทั้งลุงทั้งป้าที่ ทั้งหลายที่ช่วยเออ ลุงช่าง กับป้าสวนผัก ทำทุกอย่าง
น่ารักมากทุกคนบอก
บ่อยากช่วยบ่อยากช่วยเราหรอกครับเราจม ตอนแรกก็ว่าสิบ่ช่วยแหละครับเราหังจมครับ จมทั้งผัวทั้งเมียครับผมบอกเขาเบาเลยครับ
ยกเลิก
ซื้อเลยวะ
เท่าไหร่พอพ่อยกเลิก
ลุงวันลุงวัน
ก่อนนุ
เอาก่อนรถเอาก่อน
อ้าวมันเดินทางอ่ะเอาถือไปถือไปไปจับ
เอากับผู้ผู้มาก่อนเนี่ย
ลบลบเจ้าลบ
ผู้มาก่อนเอาก่อนแต่เนาะ
เอาก้อนแล้วเนี่ย
คุณไม่นั่งเอาเอา
บอสผมจะยืนมันตีข้ามหัวไง
ไม่เป็นไรไม่ทำหรอกไม่ชอบให้นั่งให้สูงเข้าไปดี
ไปเป็นลุงวัน
สูงให้พื้นเข้าไปสูงไม่ต้องนั่ง
อย่าเอาอย่าเอาบอสพวกอื่นกันนั่ง
ไปลูกไป
ให้ยืนสูงไม่นั่งไม่นั่ง
เดี๋ยวเสียงเป็นพัด
นะครับขอให้สุภาพ
เรียงแถวเลยมาแม่พวก
ครับ
เดี๋ยวก่อนมันครับมันกี่ข้ามครับ มันถึงจังหวะแต่ว่า
ปูดึงมาปูดึงมา
ปูดึงมา
ดีก็บ่เอิ้นมา
จังหวะเลยวะ
มาแบบอยู่จังหวะ
มันเพิ่งจะยิงสักแผ่นแล้วก็ตีได้สองแผ่นเองนะครับผม
ยังบ่ได้ยิงเลยจับ
แบ่งแบ่งแบ่งกันได้ลูก
ครับ
ใจเย็นเหรอใจเย็นวันนี้ใครมานี่โชคดีหมดเลย ฮะ
ไม่ให้กับมือลุงพลอันนี้ของ
รับด้วยตัวเอง
ของป้าสมบัตินะคะ
รอให้อย่ามาลงมา
ของป้าสมบัติ
กำลังใจนะคะ
เพราะว่าไม่ได้ลักขโมยของใครออกมา เป็นของ
ทำไมต้องเข้ามาด้วยครับบอบอบอ
ที่เรนูค่ะ
แต่ว่าปากกาว่ามือนี่นะบ่ ข่อยสิได้โทรนำเจ้าแล้วไปอยู่รถซอยข่อยนะ
น้ำมันกับอุดรพอดีนะ
แต่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าจะมาดู
ตายมาบางอันนี้มาครับผมแม่แม่
ให้ด้วยน้ำใจค่ะมาช่วยด้วยเลยค่ะช่วยค่ะ ลุงไม่ หนูไม่ได้มาดูถูกลุงนะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าครับ
พรพรป้าคำใส
โอ้ยต้นหนักกล้องต้นหนักกล้อง
แล้วใครอีก
ขอขึ้นเสียงก่อนกับบ่เนาะ
ใครอีก
หมดแล้วว่าแจกก๋วยเตี๋ยวมาให้หมดแล้วจะให้ทุกคนเลย
แอนก็ได้หมดแล้วบอก
ให้ทุกคนเลยแม่ก็ให้
เขาถามเห็นถามหาพี่แอนนะ
แม่ก็ให้ทุกคน
พี่แอนก็ได้หมดหมดทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่
ทุกคนนะครับ
ที่เขาช่วยลุงช่าง
ครับผม
ค่ะ
แม่คำใสให้
ตั้งให้แม่คำสายให้ ผู้ใหญ่ในพื้นที่แล้วนะครับ
ทุกบาทเก้ายางเล่าไข่ทอดเหรอ
แม่คำสายก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ฟิวเล่นมา
ครับ ระยะอาชี ก็ไล่กันลงมา คนที่เขาทำกับปู่นั่นแหละ แล้ว แล้วเดินทางกลับ
นั่งเย็นนั่งเย็น
เดือนไหนครับที่กลับต่างประเทศ
พี่เอมันมา
วันที่ห้า
เนี่ยลูกสาวรับแทน
กลับไปเบื้องบอลพอดี
ทีมหยัง
แม่ไม่ได้บ่แม่นะ
อยู่เยอรมัน
แม่
อ่า
ให้ได้แม่มันก็ได้
คนนี้
ไม่
อันนี้ไม่
ไม่ศูนย์ห้า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวลงมารับ
ก้นผู้หญิงถึง
ลงมาโลดลงมาโลด
เขาบอกเขาบอกว่า เราไม่ต้องไป
สู้
เอ่อ ซื้อหัวรวยเบอร์อะไรทุกคนคน เขาบอกว่าให้ทำบุญเยอะๆมันจะได้มาโดยที่เราไม่ตั้งใจวันนี้ วันนี้ทุกคนที่นาไม่มีแม่นะคะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณที่ให้ น้ำให้ ให้สินน้ำใจเนาะ กับยูทูบเบอร์ทุกคนเลยทุกคนเลยจริงๆนะที่อยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยยูทูบเบอร์เนี่ยมาเนี่ยอย่างนุเนี่ยมาก็โชคดีมากแล้วก็ มันจะเอ็มมาก็ถือว่าทุกคนโชคดีมากวันนี้
ขอบคุณครับ
เป็นเป็นน้ำใจที่แม่เพื่อนให้เอาไว้ นาน กว่าจะมาเมืองไทย
ใช่ แล้วถ้าได้มานะก็จะมา
สาธุให้รวยกว่าเดิมเด้อ
แล้วจะมา
ร่างกายแข็งแรงค่ะ สุขภาพสุขภาพสำคัญมากสุขภาพแข็งแรงทุกอย่างมันจะตามมาค่ะ ขอให้แม่แข็งแรงมากๆปีนี้แข็งแรงปีหน้าปีหน้าก็แข็งแรง
ยิ่งกว่าถูกอะไรทั้งหมดที่ได้มา
อ๋อมันเกิดมาแล้ว
เกิด นั่นแหละแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพูดหมดแล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องพูด เออ มันแน่นนะถ้าไม่ได้พูดอ่ะ
เอ้า
แต่แต่แต่
ค่ำๆมาเริ่มเริ่มมีลมพัดหน่อยแล้วไม่ตึงแล้ว
พูดพูดหมดแล้วพูดหมดแล้ว
พูดไปแล้วประจิ๊บนะประจิ๊บหนูไม่ได้หาเงิน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ทางปลอดภัยนะคะ
ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผมที่มอบให้พวกเรานะครับ
มันจะสูบอีหยังมาหัน ขนาดนั้น แอดไซสูบไหม หาที่หาไหม
อันนี้มีหมูหันอีกใช่ไหมเนี่ย
จะให้นอนค้างนี่ใช่ไหม
ก็แม่แม่พนา
ให้นอนข้างนี่ใช่ไหมข้างในศาลา
คนละหลังเลยครับ
อยู่คนละหลังไปเลย
อยู่คนละหลัง
ใช่ไหมหมูหันมาวันนี้ใช่ไหม
นี่ละนี่ละ
วันนี้แม่วันธนาที่เป็นเจ้าภาพศาลา ที่เห็นทุกคนทำงานก็เลยให้หมูหันตัวหนึ่งตอนเย็น
โอเคไปเราไปจ่ายค่าไอ้นั้น ไอ้สีไม่ใช่ค่ะ
ข้าวภาษีเดี๋ยวจะไปจ่ายค่าภาษี
ทุกคนกลับแล้วค่ะ
ครับผม
ปัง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 เอ๊ะคลิปเลยนะ
มาใหม่นะครับ
เดี๋ยวกลับไปก็ปั่นคลิปให้ผมด้วยนะครับ
ให้ได้ล้านวิวเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ไว้มาใหม่นะครับ
ลุงพันธุ์เหมือนกันนะ
ครับขอบคุณครับ
แข็งแรงอยู่ลุงพลไปนาน
สาธุสาธุครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่เขียนว่าผู้หญิงคนนี้ต้องต้องห้ามห้ามมาที่นี่ ถ้าไม่ห้ามแล้วจะมาที่นี่
ต้อนรับครับ
จะพยายามมาที่นี่อีก
มาให้บ้าน